ไม่มีสตาร์ทมือ
ใช่ไหม
โอ้ย ไอ้ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ จังหวะที่ว่าคานเขาไป เหี้ยโคตรเท่อะ
กราบสวัสดีครับผม วันนี้อยู่ผมนะฮะสตาร์ทนะครับผมกับช่อง Call Me Stood Channel นั่นเองนะฮะวันนี้ครับผมไม่ได้มา cover เพลงร็อกแต่อย่างใดนะฮะแต่วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมผมจึงไปตกปลานะครับผมอ่าที่บ้านเพื่อนเต้นะครับผมแล้วก็จะเป็นการตกปลาที่คลองพุมดวงเป็นครั้งแรกนะฮะโดยเราเนี่ยนั่งเรือครับเออวันนี้เพื่อนเต้ขับเรือให้เลยเป็นไต่หนึ่งวันนะฮะไม่รู้ว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่านะฮะยังไงอย่าลืมติดตามรับชมนะครับผมครับผมไปกันเลย let's go ตอนนี้นะฮะก็กำลังจะไปรับอั๋นนะครับผมอั๋นเอมิชูนะฮะมือเบสนะครับผมผมต้องพูดก่อนว่าผมไม่ใช่นักตกปลามืออาชีพที่แบบเก่งกาจอะไรขนาดนั้นนะฮะผมแค่ชอบรักในการตกปลานะครับผมก็เลยอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับตกปลาแบบสนุกสนุกเฮฮานะฮะก็ยังไงพี่ๆนานาท่านไหนนักตกปลานะฮะมีคำแนะนำสามารถแนะนำผมได้เลยนะครับผมยินดีเลยนะฮะเพราะว่าผมก็ มีอะไรที่ผมไม่รู้อีกเยอะเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราถึงที่บ้านเพื่อนเต้อีกทีเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีครับ
Okay.
ไป นี่ฮะโอ้สระบัว โคตรน่าตีปลาช่อนเลยฮะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในซอยบ้านเต้แล้วนะครับผมอ่าใกล้ถึงแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปเจอที่บ้านเต้แล้วกันนะครับ เอาแล้วครับทุกคน เราถึงแล้วนะฮะที่บ้านเพื่อนเต้นี่ครับนั่นก็คือบ่อฉลกฟาร์มนั่นเองนะครับผม มีไร่องุ่นไร่เมลอนนะครับผม นี่ สวยเลยเป็นไงล่ะ ครับตอนนี้นะฮะเราก็ถึงบ้านเต้แล้วนะครับที่คลองพุมดวงนะครับผมนี่
Okay.
ก็จะประมาณนี้นะครับ ติดตามชมครับ
ไอ เราไปปรับ delay อะ เราไอท่อนโซโล่อะตื้อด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 ื้อแล้วก็มันจะเป็นแบบดื้อแบบเต็มคำมันตามพอดีปุ๊บปรับปรับแบบเป็นอนาล็อกอยู่ที่
อืม
สี่ร้อย เอ็ม เอส ตื้อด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 ื้อ แล้วก็ดื้อตรงตรงตรงข้ามท่อนไอตรงนั้นก็ เออพอดีเลย พอดีเลย เพราะไอตรงนั้น แต่ทำใหม่มันไม่เหมือนแต่ท่อนท่อนมันท่อนตรงอื่นมันเสร็จได้หมด
อืม
The heart went into waves, and the brain is gone in stereo. Invent Invest, what do we know? What do we do it? Not enough to carry on
ไม่กันเพื่อนกันน้ำออก
กันน้ำออกนะ
ครับไม่กันน้ำเข้า
And beauty all around. Left in the arms of the living, I shake.
นะครับตอนนี้กำลังสตาร์ทเรืออยู่นะนั่นคือไตเต้นะครับ อ่า <laughs> อันใส่ยูชีพมา แต่มีอะไรจะพูดไหมครับ
ไว้ใจผมนะ ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนานนะ
ขับเรือกี่ครั้งครับ
นี่คือครั้งที่สามในชีวิตนะ
รู้สึกไงบ้างครับอัน
เงียบไปเลย
เยี่ยมไปเลย
Okay.
ไม่หรอก
แต่ตกพันนี้นี่ต้องเป็นแหล่งปลามันจริงๆนะ
ได้เพื่อน บางทีมันมีปลาแอบอยู่แถวนี้ เราแค่ตีให้โดนมัน
แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้นี่เพื่อนมันต้อง
น่าต้องตีเข้าไปในร่มอ่ะ
แต่นี่เหมือนน้ำมันปลาไปเพื่อเลยนะ เดียวสมอมัน
หรือว่าไปตรงเวิ้งเวิ้งนั่นจ้ะ
เออ
ไปตรงเวิร์กนั้นก่อนเหรอ
ตรงนู้นสวยกว่า พอได้สลับกัน ไปได้สลับกันสตาร์ท
มัน ไม่มีสตาร์ทมือ ใช่ไหม โอ้ยเจ็ด เพราะว่าเราเล่นกล้ามมาแล้วนะ
ระวังชนไอ้นะ
อ๋อ
เอาเหยียดแมง
เยี่ยมไปเลย
ยัง ไม่ใช่ผมครับ เราว่ามันต้องติดน้ำแล้วเนี่ย
เฮ้ย ได้เลย ไม้ไผ่ก็เอาไหม
นี่แหละเออนี่ Nope. ลึกกว่าเพื่อน มีอะไรเพื่อน
นี่
เอาหลุดไปไหนแล้ว
พอเพื่อนพอเพื่อนลงน้ำปั๊บมันหลุดเลยเพื่อน
เอา
ใส่ไสยศาสตร์มีจริงเพื่อน พอเพื่อนลงปั๊บมันหลุดเลยเพื่อนภาษาเขมรเขาเรียกว่า ตลกเด็ก
เคยตื้น
พอกูลงปุ๊บหลุดปั๊บ สุดยอดครับพอลงปุ๊บเหยื่อหลุดเลยครับ
And beauty all around. Left in the arms of the living, I shake. Left.
นี่เสียดายเพื่อนนี่ แล้วนี่กะว่าจิมตกวันนี้คือกะจิมไม่ได้ปลาในเพื่อนถังใส่ปลาไม่ใช่พามา
เอาเอาไว้ตักในเรือเลย
Where is the love and the bend and the break? This
ข้อเสียของการนั่งเรือมีข้อเดียวเพื่อน เจ็บที่แล้วไม่มีปั๊มเลย ลงน้ำแล้วทำเนียนเพื่อนแต่หมูเราคนชายนี่ไม่พลือเพื่อน
เราจะเปลี่ยนไปตกกลางน้ำนะครับ
เสียดายเพื่อนนะเอาเหยื่อมาเผื่อด้วยนะ
Okay.
เหยื่อเป็นนะ
เออนะ
นี่หน้าหน้าดินวันนี้ปลาเยอะเพื่อน
ปลาบางทีมันขี้เกียจเว้ยต้องเหวี่ยงให้ถูก
อืม
ให้ตรงลงตรงหน้ามันเลย
But do we know? It's not enough to carry on alone. What's left of simple life? The beauty all around. Left in the hands of the living, I burn, but you return. A sheet upon this fair, the simple heart is the exterior.
มาเที่ยวนี่มันเหมือนเป็นการมาเที่ยวชมบรรยากาศ
เออ
ยิ่งยากอะไรยิ่งมันเป็นความท้าทายใหม่ ปลากายมากินอะไรกินพืชไหมอ่ะ
ขนมปังหรือเปล่าปลาไก่ ไม่ขนมปังแล้วก็
อืม
แล้วก็ใส่ไอ้หัวเชื้อลงไป
อืม ไม่ที่เหมือนที่ว่าตามวัดที่เขาให้อาหารขนมปังใช่ไหม
เออขนมปังพี่
อืม พูดถึงแข็งหน่อยเอ็นนี่เนาะ
อุ้ยอุ้ย ปลา
ใช่เหรอ
โอ้ยปลาลู ไอสัตว์กระชัง
กระชังมีกระชังเหรอแต่นั้นมันขึ้นมาตรงผิวแล้วใช่ไหม
กระชังปลาเหรอ
อืม
เยี่ยมโลก
โอ้โอ้
เป็ดกูตก
ก็
ระวังระวังแบบ
ระวังตาเบ็ดจับไว้หน่อยเออ อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเพื่อนต้องเอาเพื่อนอย่าดัง
นั่นแหละแล้วตัดเกี่ยวไอ้นี่ไว้มาตัดแล้วก็ดึงแบบ ไม่น่าเลย
ปลาอะไรครับ
ปลาปลาอะไรวะ และเราก็ไม่ได้เตรียมการว่ามีปลาติดด้วยเราไม่ได้เอาเยี่ยอะไรไปใส่ปลาเลย ตัวแรกครับตัวแรก มันเป็นการตกปลาติดกระชังแต่ในกระชังมีปลา
ถุงในนี้แล้วก็เอาใส่น้ำไปมา
กูตกใจโอ้ยไม่ปลาตัวใหญ่
เดี๋ยวถ้ากลับไปทางนู้นก็แวะเอาที่ใส่ปลาด้วยนะ
เออ เอาใส่น้ำมาไหน
ไอ้เหี้ยคนอ่ะไอ้เหี้ยคนสิบคมตอนแรกดูเหมือนไม่มีปลาน่ะ
พูดอยู่แล้วแมงมีปลานะฮะ มันหยุดสายยากอ่ะ อันนี้
ต้องตีสกิด
เออแล้วมันหยุดยาก
ซ้อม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  ซ้อมซ้อม
เฮ้ยไง ไอ้ยา ครับ ไอ้ยา
มาก่อนอวนอวน อวนเดี๋ยวมันพัน
อืม
มันพันในนี้ได้
ไม่พัด
พันเลยแหละพันแล้วยุ่งเลย
คันนี้ เราติดอวนนะครับ
อืมเครื่องพัง ตอนนี้นะฮะก็ เขาวางอวนนะครับเราเราต้องเปลี่ยนเส้นทางนะโดยไตเต้ผู้ชำนาญการ
นี่ต้องลงไปเก็บหอยกันแล้วเพื่อน
ไหนอะหอย
เนี่ย
มีหอยกันเอาเว้ยลองแล้วเว้ย
หอยกันคืออะไร
คืออะไรหอยกัน
หอยไง
หอยกัน
หอย
นี่อะไรต้นอ้อยเหรอ
ราคา
เข้ายาก
เราตีฝั่งนี้ต้นอ้อยวะ
นี่ข้อเสียของไอ้เครื่องเรือนี่คือมันยกหางไม่ได้
อืม
ถ้าเป็นเรือหางยาวมันยกได้อ๋อตรงนั้นข้างหน้าเป็นหาดนี่น่ะ
นั้น
เออน่า ลงไป
ออกจากนี้หน่อยไหม
เมื่อกี้เขามาเฝ้าพักหนึ่งนะนึกว่าเรามาลักของมั้ง
คนไหน
ไอ้เจ้าของบ้าน
อ๋อรักอะไรวะ
คุยอยู่พักหนึ่งแต่กลัวโดนลักไปท้ายรถรถลาก <laughs> ดีนะว่าพอพอเราดึงกุญแจปั๊บแล้วใบพัดมันจะหยุดหมุนทันทีเลย
เออเมื่อกี้เธอดึงไม่ทันนี่ยุ่งเลยนะ
อืมใช่พันพันนี่คือพันเลยคือเรื่องใหญ่เลยนะ เอาไปจากไม่เพื่อนเดี๋ยวเราม้วนส่งไปให้
ตัดกลับมา
ลงไปเลยแล้วก็ยกอวนดูด้วย
ไปเลยเพื่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ายว่ายมาล้างตัวตรงกลางก็ได้เพื่อน
ตัดสายตรงนั้นก็ได้ตัด <laughs> ปล่อยปล่อยไว้
ไอ้เหี้ยภาพนี้โคตรสวยเอาไปทำเป็นภาพปก YouTube ได้อีกนิดเพื่อนไปที่ตรงเหยื่อเลยเพื่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวว่ายน้ำล้างตัวเลยเพื่อน
ตัดไม่ทิ้งเบ็ดไว้ตรงนี้วะ
ครบรถเพื่อนครบรถมาแล้วให้คุ้มเพื่อน
มาก่อนมาก่อน
เก็บเยี่ยวสรุปว่าที่ว่าจริงอะจริง
เออลงไปเยี่ยวเปล่า
มาทางทางน้ำนี่เลยเพื่อนได้ล้างตัวด้วย ดูดไม่ดูดต้องลองวัดดูนะ ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ จังหวะที่ว่าคานเขาไป เหี้ยโคตรเท่อะ
เหนื่อย
นี่เราว่าในในนี่นะปลาหน้าดินน่าว่ายังหลายอย่างกันนะ
มีมีมี
ฝั่งนี้มีคลองปะ ขวามือนี่ตัด
ฝั่งนี้เหรอ
มันเป็นมันยังเป็นคลองน้ำไหม
น่าเห็นดู
เป็นไงบ้างครับฮัลโหล
สนุกครับ มันมาก อย่าลืมกด subscribe นะฮะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับผมสวัสดีขอบคุณและสวัสดีครับผม